Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
What a joy it is to be able to study the Word of God together.
เป็นความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับที่เรามีโอกาสศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ
Today we'll talk about God's perfect love for us.
วันนี้เราจะมาพูดถึงความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้านะครับ
And we know this, that love is the most basic human need.
แล้วเราก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าความรักจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานความจำเป็นอย่างหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว
Everyone is looking for love
เพราะว่ามนุษย์ทุกๆคนเนี่ยก็กำลังมองหาความรักอยู่
in one way or the other.
ไม่ว่าจะในทางใดทางหนึ่งก็ตามนะ ครับ
And there's so many people
และมีผู้คน มากมาย
and they look for love in all the wrong places.
ที่เขาไปแสวงหาความรักในที่ที่มันผิดนะครับ
And maybe that's you too.
แล้วมันอาจจะเป็นตัวคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับ
Maybe you're trying to fulfill your heart by trying to find love from other humans.
คุณอาจจะพยายามเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของคุณโดยการมองหาความรักที่มาจากมนุษย์นะ ครับ
And thank God
แต่ขอบคุณพระเจ้า
that there are many people in your life who love you.
ที่ยังมีผู้คนมากมายในชีวิตของคุณนะครับที่เขาเองก็รักคุณ
Maybe your parents,
เป็นพ่อแม่ของคุณนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนๆของคุณ
maybe your friends, your brothers and your sisters.
เป็นพี่น้องของคุณเอง
But we have to know this,
แต่เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ
that human love is always imperfect.
ว่ายังไงความรักของมนุษย์เนี่ยก็ไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดี
And so we need to go to a stronger foundation.
เราจำเป็นต้องไปหาพื้นฐานที่เรียกว่ามันเข้มแข็งกว่านั้น
We need to go to the right source,
เราจำเป็นต้องไปหาความรักจากแหล่งที่ถูกต้อง
which is God and His love for us.
ซึ่งก็คือพระเจ้าและความรักที่พระองค์มีให้กับเรา
God's love for us
ความรักที่พระเจ้ามีให้กับเรานะครับ
should be the anchor in our lives.
ควรจะเป็นสมอที่ยึดเหนี่ยวชีวิตของเราเอาไว้เสมอ
Because His love is perfect.
เพราะความรักของพระองค์สมบูรณ์แบบ
His love is unchanging.
ความรักของพระองค์เป็นสิ่งที่ไม่มีวัน เปลี่ยนแปลง
And His love is unconditional.
และความรักของพระองค์เองก็ไม่มีเงื่อนไข
If we look at the way people love each other,
ถ้าเรามองดูวิธีที่ผู้คนมักจะรักซึ่งกันและกัน
especially in the world today,
โดยเฉพาะในโลกนี้นะครับ
human love is always conditional.
คือความรักของมนุษย์เนี่ยมันมักจะมีเงื่อนไข
Love is based on having the right looks.
ความรักก็ขึ้นอยู่กับการที่เราต้องมีรูปร่างหน้าตาภายนอกที่ดูดีนะครับ
Many times human love is based on accomplishment,
หลายๆ ครั้งนะครับความรักของมนุษย์ก็ขึ้นอยู่กับความสำเร็จที่เรามี
based on nationality,
หรือว่าสัญชาติของเรา
based on talents,
ความสามารถของเรา
based on possession.
หรือว่าทรัพย์สมบัติที่เรามี
And a human love is based on these conditional things.
คือความรักของมนุษย์ก็มักจะอยู่บนพื้นฐานในสิ่งต่างๆที่มันเป็นวัตถุ
But God's love
แต่ความรักของ พระเจ้า
is not based on these things.
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเลย
You have to understand this simple truth
คุณจำเป็นต้องเข้าใจความจริงที่เรียบง่ายตรงนี้ ด้วยนะครับ
that God's love for you
ว่าความรักที่พระเจ้ามีให้กับ คุณ
is not based on your looks.
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาภายนอกของ คุณ
It's not based on your accomplishment.
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของคุณ
It's not based Based on your nationality
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติสัญชาติที่คุณมี
or your talents
หรือว่าความสามารถของคุณ
or your past
หรืออดีตของคุณ
or your possessions.
หรือว่าทรัพย์สมบัติที่คุณมี
God's love for you
ความรักที่พระเจ้ามีให้คุณ
is totally unconditional and it is based on His love.
จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความรักของพระองค์จริงๆ
God doesn't love you based on who you are
พระเจ้าไม่ได้รักคุณเพราะคุณเป็นใคร
or what you have
หรือสิ่งที่คุณมี
or what you have done.
หรือสิ่งที่คุณเคยทำ
God's love is unconditional.
ความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีเงื่อนไข
You need to hear that again and again.
คุณจำเป็นต้องฟังตรงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเสมอนะ ครับ
Because many times
เพราะว่าหลายๆครั้งเอง
we look at human love,
เรามองดูความรักของมนุษย์
which is conditional,
ซึ่งมันก็มักจะมีเงื่อนไข
and then we interpret God's love based on our experiences.
เราก็เลยเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาตีความหมายความรักของพระเจ้า
And we think that God loves us based on the things that we do.
แล้วก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าความรักของพระเจ้าก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ
But we need to realize
แต่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ นะครับ
that God's love is what I call one-way love.
ความรักของพระเจ้าคือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นรักทางเดียว
He loves us
พระเจ้ารักเรา
because He loves us.
เป็นเพราะพระองค์แค่อยากรักเรา
He loves us
พระเจ้ารักเรา
not to get anything back from us.
ไม่ใช่เพื่ออยากจะได้อะไรตอบแทนจากเราเลย
He loves us because He loves us.
พระเจ้ารักเราก็แค่อยากจะรักเรา
It is not based on the receiver.
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับต้องเป็นยังไงก่อน
His love is based on Him.
แต่ว่าความรักของพระองค์ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์นั้นเป็นใคร
God's love
ความรักของ พระเจ้า
is love with no strings attached.
คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
When God loves you,
เมื่อพระเจ้ารัก คุณ
He doesn't love you to get something back from you.
พระเจ้าไม่ได้รักคุณเพราะต้องการอยากได้อะไรจากคุณ
It's no strings attached.
คือไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนจริงๆ
It is a love that demands no payback.
เป็นความรักที่ไม่ได้ต้องการอะไรกลับมาเลย
It is a love that enjoys loving no matter what.
แต่เป็นความรักที่มีความสุขที่ได้รักนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
And this is a simple yet life-changing truth.
ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ฟังดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่มันเป็นความจริงที่มีพลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
That God loves you
ได้ ที่พระเจ้ารักคุณ
because He loves you.
เพราะพระองค์แค่อยากจะรักคุณ
It's as simple as that.
มันจริงๆง่ายๆแค่นี้เอง
The Bible says God is love.
พระคัมภีร์บอกพระเจ้าเป็นความรัก
It does not say God has love.
ไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีความ รัก
It says God is love.
แต่บอกว่าพระเจ้าเป็นความรัก
We can say like this,
เราสามารถจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับ
that for God,
ว่าสำหรับพระเจ้าเนี่ย
love is not a feeling or a mood.
ความรักมันไม่ใช่ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์
Love is who He is.
แต่ว่าความรักคือเป็นพระเจ้าเองเลย
God does not borrow love from anybody.
พระเจ้าไม่ได้ไปขอยืมความรักจากใครทั้งนั้น
God does not have to try to love you.
พระเจ้าไม่จำเป็นต้องมาพยายามที่จะรักคุณ
God just simply loves you
พระเจ้าก็แค่รักคุณเฉยๆ อะ
because He is love.
เพราะพระองค์เป็นความรักนะ ครับ
I like to say it like this.
ผมชอบที่จะพูดแบบนี้
Sugar is sweet.
บอกว่าน้ำตาลมันหวาน
Sun is bright.
แล้วก็พระอาทิตย์ก็รู้สึกว่าแสงสว่างเจิดจ้า
Water is wet.
น้ำก็เปียก
Fire is hot.
ไฟก็ร้อน
Lime is sour.
มะนาวก็มีรสเปรี้ยว
Diamond is shiny.
เพชรเองก็เรียกว่ามีแสงที่เปล่งประกาย
In other words,
หรือในความหมายหนึ่งก็ คือ
you cannot separate these two.
คุณไม่สามารถที่จะแยกทั้งสองอย่างนี้จากกันได้
You cannot separate sugar and sweet.
คุณไม่สามารถจะแยกความหวานออกจากน้ำตาล
You cannot separate water and wet.
คุณไม่สามารถจะแยกการเปียกกับออกจากน้ำ
You cannot separate fire and hot.
คุณไม่สามารถที่จะแยกไฟออกจากความร้อน
You cannot separate lime and sour.
คุณไม่สามารถจะแยกมะนาวออกจากความเปรี้ยว
You cannot separate diamond and shiny.
คุณไม่สามารถจะแยกความเปล่งประกายออกจากเพชรได้
In the same way,
ในทำนอง เดียวกัน
you cannot separate God and love.
คุณก็ไม่สามารถจะแยกพระเจ้าออกจากความรักได้
Love is not a part of God.
ความรักมันไม่ใช่แค่เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในพระเจ้า
Love is His fundamental essence. He is love.
แต่ความรักก็คือพระเจ้าเองเลยนะคะ เพราะพระองค์เป็นความรัก
And every other character of God
แล้วก็ลักษณะนิสัยอื่นๆของพระเจ้า
is to be understood on the basis of His love.
เราจะสามารถเข้าใจได้อยู่บนพื้นฐานความรักของพระองค์
The Bible simply says this in 1 John 4:19,
พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้แบบง่ายๆเลยนะครับ ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ 19 ว่าเรารักพระเจ้า
that we love God because He first loved us.
เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน
Notice, He first loved us.
ถ้าเราดูนะครับ ตรงนี้บอกว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน
But many times in the Christian world,
แต่ว่าหลายๆครั้งเองในโลกของ Christian
there is a misunderstanding.
มันมีความเข้าใจผิดอยู่
We think
เราคิดว่า
that we have to first go to church,
ก่อนอื่นเราต้องไปโบสถ์
then God will love us.
และพระเจ้าถึงจะรักเรา
We have to first pray,
เราจำเป็นต้องอธิษฐานก่อน
then God will love us.
และพระเจ้าถึงจะรัก เรา
We have to first serve Him,
เราต้องรับใช้พระองค์ก่อน
then He will love us.
แล้วพระองค์ถึงจะรักเรา
It's a wrong belief system.
มันเป็นระบบความเชื่อที่ผิดถนัด
That's not what the Bible says.
และนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอก ไว้
The Bible says
พระคัมภีร์บอ กว่า
that God first loved us.
พระเจ้าทรงรักเราก่อน
Before you did anything,
ก่อนที่คุณจะทำอะไรแม้แต่นิดเดียว
before you prayed,
ก่อนที่คุณจะ อธิษฐาน
before you fasted,
ก่อนที่คุณจะอดอาหาร
before you gave anything,
ก่อนที่คุณจะเสียสละอะไรทั้งนั้นแหละ
God first loved you.
พระเจ้ารักคุณก่อน
God cannot help but love you.
คือมันช่วยไม่ได้จริงๆที่พระเจ้ารักคุณน่ะ
He first loved you,
พระเจ้ารักคุณก่อน
which means
ซึ่งหมาย ถึง
He does not even desire a payback from you.
คือพระองค์ไม่ได้มีความปรารถนาที่อยากจะให้คุณมาตอบแทนอะไรทั้งนั้นเลย
He's not obligating you to love Him back.
คือพระองค์ไม่ได้ไปเหมือนฝืนใจคุณว่าคุณจำเป็นต้องรักพระเจ้าตอบกลับมาด้วย
God never
พระเจ้าจะไม่มีวันบอ กว่า
well, I will love you,
เราจะรักเจ้านะ
but you have to love me back.
แต่เจ้าก็ต้องรักเราตอบกลับมาด้วย
That's not what God says.
อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพูดแน่นอน
God says, I love you
พระเจ้าบอกว่าเรารักเจ้า
because I love you.
เพราะว่าเราแค่อยากรักเจ้า
God does not need reason to love you.
พระเจ้าไม่ต้องการเหตุผลใดๆในการที่จะต้องรักคุณ
Absolutely not.
ไม่ต้องการเลย
For example,
ตัวอย่างนะครับ
sun does not need reason to shine.
คือดวงอาทิตย์ก็ไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีแสงจ้าขนาดนี้
Sugar does not need reason to be sweet.
หรือว่าน้ำตาลเองก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงหวาน
It is sweet no matter what.
คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามน้ำตาลมันก็ต้องหวาน
Sun shines no matter what.
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามดวงอาทิตย์ก็ต้องส่องแสง
In the same way,
ในทำนองเดียวกัน
God does not need reason to love you. He loves you no matter what.
คือพระเจ้าไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการรักคุณนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามพระองค์ตัดสินใจแล้วว่าจะรักคุณ
Well, some people may think,
บางคนอาจจะคิดว่า
well, every Christian know that.
Christian ทุกคนก็รู้
No, not every Christian know that.
ไม่ใช่ Christian ทุกคนรู้หรอกนะครับ
Many Christians believe
Christian หลายๆคน ยังเชื่อ
they have to first do things for God,
ว่าเขาต้องทำอะไรให้กับพระเจ้าก่อน
then God will love them.
และพระเจ้าถึงจะรักเขา
But that's not what the Bible teaches.
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรานะครับ
Again, I'm repeating the same verse that we read.
คือผมก็อยากจะพูดจากข้อเดิมที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะครับ
We can love God
ว่าเราสามารถรักพระเจ้า ได้
because God first loved us.
เพราะพระเจ้ารักเราก่อนนะครับ
Right? We need to believe that with all our heart.
เราจำเป็นต้องเชื่อตรงนี้ด้วยสุดหัวใจของเราเลยไม่อย่างนั้นแล้ว
Otherwise, we'll begin to think that God's love is conditional.
เราก็จะไปเริ่มคิดว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยมันต้องมีข้อแม้มีเงื่อนไข
And that's a lie the devil wants to sell to us.
และนั่นก็คือคำโกหกที่มารมันพยายามอยากจะยัดเยียดให้เรา
To believe
เพื่อเราจะเชื่อ
that we have to first do this and that before God loves us.
คือก่อนที่พระเจ้าจะรักเราเนี่ยเราจำเป็นต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรให้พระองค์ก่อนแหละ
Now, God's love is one way.
ความรักของพระเจ้าเป็นทางเดียวนะครับ
You might think, does that mean that I don't have to love God?
คุณอาจจะคิดว่านั่นหมายความว่าฉันไม่จำเป็นต้องรักพระเจ้าใช่ไหม
Well, try that.
ก็ลองดูสิ
<laughs> If you believe in God's love for you,
คือถ้าคุณเชื่อมั่นในความรักที่พระเจ้ารักคุณทางเดียวแบบนี้ก่อน
unconditionally,
รักแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆอ่ะ
He loves you just because He loves you.
แล้วคุณก็เชื่อนะคะว่าพระองค์รักคุณแค่เพราะพระองค์แค่อยากรักคุณ
Just receive that kind of love,
คือรับเอาความจริงในลักษณะนี้ก่อน
and you cannot help but love Him back.
เพราะเมื่อคุณเข้าใจในความรักแบบนี้มันช่วยไม่ได้อยู่แล้วที่คุณอยากจะรัก พระองค์ บ้าง
You cannot help but respond to that love.
มันช่วยไม่ได้จริงๆที่คุณเองก็อยากจะตอบสนองกับความรักแบบนี้
Of course, the response has to be from us.
คือแน่นอนนะคะว่าการตอบสนองออกไปมันต้องมาจากเราแหละ
But that does not mean
แต่มันไม่ได้หมายความ ว่า
that God loves you so that you can respond.
พระเจ้ารักคุณเพื่ออยากจะให้คุณตอบสนองกับพระองค์
Whether you respond or not,
ไม่ว่าคุณจะตอบสนองในความรักนี้หรือไม่
God loves you.
ยังไงพระเจ้าก็ยังรักคุณเหมือน เดิม
But when you bask in that love,
แต่ว่าเมื่อคุณเนี่ยเอาชีวิตมาอยู่ในความรักแบบนี้
I promise you, you will respond back to Him.
ผมรับรองเลยว่ายังไงคุณก็ไม่มีทางที่จะไม่รัก พระเจ้า
But what I'm saying is
สิ่งที่ผมพูดก็
that to love God back is not a demand from God.
คือการรักพระเจ้าตอบกลับไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากเรา
Like I said,
อย่างที่ผมพูดไปแล้ว
God does not say,
พระเจ้าไม่ได้บอกว่า
okay, I will love you first,
เอาล่ะเดี๋ยวไงเราจะรักเจ้าก่อนแล้วกัน นะ
but you have to love me back.
แต่ว่าเจ้าก็ต้องรักเราบ้างนะ
Right? If you don't love me back,
เพราะถ้าเจ้าไม่รักเรา นะ
then my love for you will change.
เราก็จะไม่รักเจ้าเหมือน กัน
You see, that's not the agreement.
มันไม่ใช่ข้อตกลงกันแบบนี้
God loves you
พระเจ้ารักคุณ
because He loves you.
เพราะพระองค์รักคุณ
Now, think about this.
ลองคิดดูนะ ครับ
The Bible said that He loved us while we were sinners.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ารักเราตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นคนบาป เลย
He loved us while we were lost.
พระเจ้ารักเราตอนที่เรายังหลงทางอยู่เลย
He loved us while we did not know Him.
พระเจ้ารักเราตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่รู้จักพระองค์ เลย
He loved us while we did not believe Him.
พระเจ้ารักเราในขณะที่เรายังไม่เชื่อในพระองค์เลย
God cannot stop loving you.
พระเจ้าจะไม่มีวันหยุดรักคุณ
And it's a powerful truth.
และมันเป็นความจริงที่มีพลัง มาก
So I want you to enjoy this truth today,
วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้มีความสุขกับความจริงนี้ นะครับ
that God first loved you.
ที่ว่าพระเจ้ารักคุณก่อน
He's not waiting for you to do something first
พระเจ้าไม่ได้รอให้คุณทำอะไรให้พระองค์ก่อน
so that He can love you.
เพื่อที่พระองค์จะได้รักคุณ
No, He loved you before you did anything.
แต่พระองค์ตัดสินใจรักคุณไปก่อนที่คุณจะทำอะไรแม้แต่อย่าง เดียว
And now we have the power to love Him
แล้วตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใจนะครับเราก็เลยมีพลังที่จะรักพระองค์
because He first loved us.
เป็นเพราะเรารู้ว่าพระองค์รักเราก่อน
And this is the Christian life.
แล้วนี่แหละคือชีวิต Christian
And this is the God that we know.
และตรงนี้คือพระเจ้าที่เรารู้จัก
And this is our Heavenly Father.
แล้วนี่ก็คือพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ของเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for your love
สำหรับความรักของพระองค์
that is unconditional.
ที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆวันนี้ลูกขอเปิดใจรับเอาความรักนี้แบบสดใหม่เข้ามาเลย
Today I receive this love in a fresh way. I receive this unchanging love.
ลูกขอรับความรักที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
And I build my life
และลูกขอสร้างชีวิตของลูก
and I anchor my heart
และขอให้จิตใจของลูกได้เป็นสมอยึดเหนี่ยว
to your love.
ยึดเหนี่ยวในความรักของพระองค์
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for loving me.
ที่พระองค์ทรงรักลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
I hope that this word has greatly encouraged you today.
ผมก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำแห่งความจริงตรงนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งใหญ่ให้คุณเลยนะครับ
Please share this message
อย่าลืมที่จะแบ่งปันคำเทศนานี้ด้วยนะครับ
because people need to hear this simple truth.
เพราะผู้คนจำเป็นต้องได้ยินความจริงที่เป็นเรื่องของพื้นฐานแบบนี้แหละ
Join us again next time.
อย่าลืมกลับมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้